มาอยู่กับช่อง Dear รีวิวแล้วนะคะวันนี้ก็จะมารีวิวโทรศัพท์นะคะ ว่าเรามีความลับอะไรไหมก็ไม่มีเลยนะคะ นี่ก็กำลังบันทึกอยู่นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูก่อนนะ อย่างแรกเข้าไปดูที่เบอร์ก่อนนะคะ เบอร์ก็ไม่มีใครเลยนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปนะจะเป็นอันนี้นะคะ นี่เรามารับคำท้าละท้าจากช่องนี้นะคะ เนี่ยรัตติการภูแก้วใช่ไหม ผู้หรือภู ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะคะ อันนี้นะคะ นี่นะที่เขาท้ามานะ โอเค เรารับคำท้าแล้วนะคะ โอเคค่ะ ในโทรศัพท์เราก็ไม่มีอะไร มีก็มีแต่รูปเพื่อนนะคะ แล้วก็มีวิดีโออยู่วิดีโอหนึ่ง จะเป็นอันนี้เดี๋ยวให้ดู
รักแต่ยกใจไว้
แป๊บ โอเค เอาใหม่ เอาใหม่
โอ้งามจนมาอีด่างจำหน้าบ่ได
อ้าว ทำไมมันดูไม่ได้วะ
้
โอเค ช่างมันเถอะ ลบไป ลบไป นี่ก็ไม่มีอะไรนะ อันนี้คือที่อยู่นะคะ แคปเลยเลย แคปเร็วๆเลยนะคะ เผื่อ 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 เผื่อใครจะส่งที่อยู่ไว้นะ เพราะว่าเผื่อเดียไม่ได้ตัดต่อนะ แคปไว้เลยค่ะ โอเคค่ะ ในโทรศัพท์เดียก็ไม่มีอะไรหรอก แอป TikTok ก็ประมาณนี้ ไปติดตามได้นะคะ อ๋อ แล้วแป๊บหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะขอเฟซเดียใช่ไหม นี่ นี่ อันนี้นะคะ เป็นเฟซเดียเองนะคะ แต่อันนี้ไม่ใช่รูปเดียนะคะ คือเดียเนี่ยถูกให้ อันนี้คือ คือคนที่เดียแบบคุยอยู่นะคะ คือแบบมีใจให้กันนิดๆนะคะ อะไรประมาณนั้นนะ ก็คนนี้นะคะ คือเราได้ ได้ ได้ แป๊บหนึ่ง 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 แป๊บหนึ่งนะ นี่นะคะ ตามคำขอครบ ห้าสิบ เม้นจัดไปหนึ่งเดือนนะคะ อันนี้คือ นี่นะคะ ที่เราแชร์ไปนะคะ ก็มาดิครับ ทำจริงอันเนี้ย เพื่อนลองอ่าน ถ้าถึง ห้าสิบ เมนจะเอารูปคนที่เพื่อนบอกขึ้นปกแล้ว เพื่อนก็บอกมาเต็มเลยนะ เนี่ย เดี๋ยวให้ดูว่าเพื่อนบอกใคร คิม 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 แล้วก็คิม คิม คิม จนเดียต้องทำอ่ะ ครบอ่ะ ก็โอเคมีประมาณนี้นะคะ แต่ก็แล้วแต่ว่าเดียจะได้รับของใครหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเมสเซจเดียนะคะ ก็จะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูใน TikTok ก่อน TikTok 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 มาดูอันนี้ อันนี้จะเป็นของเดียนะคะ เดียมา เดียไม่ได้เล่น Instagram หรือ ไอ จี แล้วนะคะ เพราะว่าเลิกเล่นไปแล้วนะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแอป TikTok เดียนะคะ แป๊บนึง รอก่อน มันยังไม่ขึ้นอ่ะ เรานั่งไกล Wi-Fi ไปโหล ก็ไม่นะ คืออันนี้ที่เดียทำแล้วแต่ยังไม่ได้ลงนะ แบบล่างอะ อันนี้อะไรอะ
ไม่มีฉันคงไม่มีเธอ
อ๋อ
จะไม่ได้เจอกันในที่แห่งนี้ คงจะไม่มีความทรงจำที่แสนดี ถ้าไม่มี
เก่งปะล่ะ เก่งปะล่ะ
งามจนมาอีด่างจำหน้าบ่ได
ทำไมอันนี้มันดูไม่ได้วะ
้
ช่างมันเถอะ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ที่เดียยังไม่ได้ลงนะคะ อันนี้เดียยังไม่ได้ลงนะ มาดูอันแรกก่อน ถ่ายไว้นะ เฮ้ย ทำไมมันนานวะ โอ้ เสียเวลาวะ โอ้ย กดซี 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 กดซี
เจนน้องสาวผม ไม่รู้ทำไม มันชอบทำตัวเหมือนแม่
ฮะดูดิทุก
ตั้งแต่เด็กแล้ว
มึงเรียนยังไงเนี่ยไอ้ชัด
คน
ภาษาอังกฤษมึงยังศูนย์อีกมึงเป็นลูกครึ่ง
โทรศัพท์เออแดกแล้ว
นะ
โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา ลบออกประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดู ไอ ดี ไลน์ ก่อน ให้ดู ไอ ดี ไลน์ ก่อน เผื่อเพื่อน เผื่อมีใครอยากส่งของให้เดียนะ ให้ดู ไอ ดี ไลน์ แป๊บนึงนะ ทำไมเน็ตมันกากวะ อันนี้นะคะ จะเป็นนี่นะ สาม เค แปด ดี นะคะ ไอ ดี ไลน์ ของเดียนะคะ โอเคนะ โอเคยัง โอเค เดี๋ยว TikTok เดียมันเออแดกมากแล้วตอนนี้
Today I don't feel like doing anything.
ดูดิ มันเป็นอันเนี้ย
I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message.
มาดูอันนี้ มาดูอันนี้ ที่เดียเนี่ยยังไม่ได้ลง เดียอยากให้ทุกคนดู อันนี้อะไรวะ เดี๋ยวดู ดูอันที่ลงไปแล้วก็ได้
เธอเธอสามบวกแปดได้เท่าไหร่ สิบเอ็ดใช่บอก ผิด เธอคิดไม่ถึงนะสิแต่เราคิดถึงนะ
โอ้โห
เธอเธอสามบวกแปดได้เท่าไหร่ สิบเอ็ดใช่บอก ผิด เธอคิดไม่ถึงนะสิแต่เราคิดถึงนะ เธอเธอสามบวกแปด
น้องน้องน้องเป็นคนพม่าหรือเปล่า
มาชามาชานุเปโคทา
ไหนร้องเพลงชาติไทยพี่ฟังหน่อยสิ
เดี๋ยวให้ดูให้ดู
ปะเททาลัวละเนื้อชาชะทา
ตลกตลกค่ะทุกคน
น้องน้องน้องเป็นคนพม่าหรือเปล่า
อันนี้อะไร วิดีโอใช้งานไม่ได้เหรอ
งามจนมาอีด่างจำหน้าบ่ได
อันนี้ก็ ดำปี
้
ถ่ายรูปให้แม่ อันนี้ทำเล่นๆนะ
Yeah ငါကစေတမ Yeah ရှိရှိပြောရင်ငါကပိန်းစားလူကပိန်းပြလူတကပေါ်ကျွေးများ
ตลกอันเนี้ยตลก
คือคลิปเนี้ยไม่อยากจะโม้นะ ไอโฟน เจ็ด เพิ่งซื้อ
เฮ้ย ขอลอกการบ้านหน่อย
ถ้าไม่มีฉันคงไม่มี
ไม่ต้องดูหรอก <laughs> อันนี้คือแบบเยอะมาก
มองดูคนมากมายสลับกันไปกับมองตัวเอง
เดี๋ยวเกิดวันเสาร์นะคะเพื่อนๆเกิดวันไหนคอมเมนต์ด้วย
ยิ่งมอง ก็ยิ่งสงสัยว่าทำไม
เดี๋ยวจะให้ดูว่าคนดูเท่าไหร่
อืม
อันเนี้ย เอ้ยไม่ใช่อันนี้เก้า เก้าเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ย เก้าจุดหนึ่งอะไรเนี่ย โอเคไม่มีละ อยากให้เพื่อนๆดูแบบล่างอะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวจะลองกดให้ดู อันนี้ก่อน เราต้องทนุถนอมมันก่อน นะ ทำไมมันกดไม่ได้อะ เออหรือว่ามัน
เจนน้อง
มันไม่โอใช่ปะ เน็ตมันไม่โอ
เจนน้องสาวผม ไม่รู้ทำไม
อ๋อคิดได้ละ
มันชอบทำตัวเหมือนแม่ ตั้งแต่เด็กแล้ว
มึงเรียนยังไงเนี่ยไอ้ชัด ภาษาอังกฤษมึงยังศูนย์อีก มึงเป็นลูกครึ่งนะ
สะสมเกรดศูนย์เหรอพี่ชัด
เนี่ย เนียนตามแม่มัน เจนน้อง
เล่นๆนะทุกคน อืม เฮ้ย อยาอยาอยา เห็นเดียร์หมดแหม่ หน้าสดอีก อันนี้อะไรวะ อันนี้อะไรวะ เช้าว่ะ
แล้วณเดชน์เป็นอะไร เป็นดารา นั่นน่ะถ้าณเดชน์เป็นดาราแล้วลุงเตอร์ที่นายเป็นอะไร นักร้อง เฮ้อ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว แม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลย แล้วณเดชน์เป็นอะไร
พอละ
แล้วณเดชน์เป็นอะไร
เอ้ยเอ้ยเอ้ย รู้ทันรู้ทันรู้ทัน มีอันไหนที่อยากดูไหมอันนี้ไหม
ดีด้วยนะ ที่ว่า
ซึ้งซึ้ง ดูนี้ดูนี้ หน้าโคตรนิ่งอะ
ว่าฉันนั้นคือวิญญาณ
เนียนไหมเนียนไหม
ทุกข์ทรมานหลอกลอนฉันมาตั้งนานไม่รู้ตัวว่าตายฉันได้ตายไปจากใจของเธอ กลายเป็นวิญญาณไร้ความหมายว่าฉันนั้น
โอเคพอเถอะเพื่อนๆ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย เดี๋ยวเดยวจะให้ดูรูปหลุดค่ะ รูปหลุดคนนี้รูปหลุดรูปหลุด เสียคิมนั่นเองนะคะรูปหลุด นี่ก็สีเสียคิม อันนี้ก็เสียคิม เพื่อนๆอยากเห็นเฟซมันไหมล่ะ ไม่ต้องหรอกนะอันนี้ก็เสียคิม อันนี้ก็เสียคิม อันนี้ก็เสียคิม โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย